คืออยู่ขวัญอยู่กินกับแฟนมา20 ปีอะค่ะ
โอ้นานเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วเมื่อ9 ปีก่อนนี้เขาเคยแบบนอกใจขวัญไปมีแฟนใหม่แล้วก็ไปอยู่กับแฟนใหม่ซึ่งแฟนใหม่ก็มีสามีแล้วก็คือแอบคบชู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
Club Friday.
เรื่องเล็กแต่เลิกกันใหญ่
คืออยู่ขวัญอยู่กินกับแฟนมา20 ปีอะค่ะ
โอ้นานเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วเมื่อ9 ปีก่อนนี้เขาเคยแบบนอกใจขวัญไปมีแฟนใหม่แล้วก็ไปอยู่กับแฟนใหม่ซึ่งแฟนใหม่ก็คือก็มีสามีแล้วก็คือแอบคบชู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันประมาณ2
อืม
ปีแล้วตอนเนี้ยผู้ชายแฟนขวัญอะหมดตัวโดนผู้หญิงอะค่ะหลอกหมดตัว
อ๋อแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นเขาหลอก
ใช่หลอกด้วยแล้วก็ติดการพนันด้วย
อืมนี่คือเลิกกันแบบจริงจังเลยแยกย้ายกันไปแบบ2
อืม
ปีเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะเรามีลูกด้วยกันไหมคะขวัญ
มีด้วยกันหนึ่งคนค่ะตอนนั้นลูกอยู่ประมาณอนุบาล3ค่ะ
อ๋อ อ๋อตอนช่วงที่เขานอกใจนั้น
อืม ค่ะขวัญพี่อ้อยถามนิดนึงในวันตอนที่เขาจะเลิกจะนอกใจอะค่ะขวัญเองกับเขารักกันดีๆหรือมีเรื่องระหองระแหงหรือทะเลาะกันด้วยเรื่องไหนบ้างหรือเปล่าบ่อยๆ
ใช่ใช่ ก็จะมีประมาณว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยจะเล่นแต่โทรศัพท์ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลพอเรามารู้ความจริงก็คือเขาแอบคุยกันมานานแล้วแต่เราก็ไม่รู้ไงเราก็คิดว่าเขาเล่นโทรศัพท์ติดเกมติดอะไรอย่างนี้
แล้วตอนที่เขาไปแล้วถูกผู้หญิงหลอกหมดเนื้อหมดตัวกลับมาเขากลับมาหาเราเป็นฝ่ายกลับมาหาเราแล้วเขาพูดยังไงบ้างที่ทำให้ขวัญแบบให้อภัยแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
อืม
ยอมรับเขากลับมา
เขาก็พูดว่าว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้แล้วเขารู้แล้วว่าเวลาเขาเดือดร้อนเวลาที่เขามีปัญหาอะไรก็คือก็มีแต่ลูกแต่เมียเท่านั้นที่อยู่ข้างเขาเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เขาก็ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้หย่ากันด้วยตอนนั้นจดทะเบียนสมรสกันอยู่
อ๋อแต่ว่าไปอยู่กับคนนั้นเลยทั้งๆที่มีทะเบียนสมรสกับเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะเนี่ยแต่จริงๆนะเข้าไปอ่านในอีเมลแล้วก็อ่านในแฟนเพจที่ส่งเข้ามาค่ะส่วนใหญ่คำว่าเรื่องเล็กแต่เลิกใหญ่อะ ส่วนใหญ่เลยนะคะมาจากโทรศัพท์จริงๆคือด้วยความที่วันนี้เราอาจจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราดูและพอดูเสร็จปั๊บมันจะถูกดึงเวลาในความสัมพันธ์น่ะ มันมักจะเริ่มจากจุดเล็กๆขวัญก็เป็นเหมือนกันคือเราเริ่มรู้สึกว่าทำไมคุยโทรศัพท์เยอะ
ทำไมให้เวลากับโทรศัพท์เยอะกว่าฉันซึ่งเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่ข้างๆเธอ
อืม ใช่ ดูแต่จอเธออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่เขากลับมาขวัญทำยังไงบ้างอะคะสำหรับการที่จะเริ่มต้นใหม่
ก็คือช่วยเขาก็ถามเขาว่า คุณเป็นหนี้ตรงไหนบ้างอะไรบ้างก็เอามาแจกเอามาแจงแล้วก็ช่วยเขาหาวิธีว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยไปหาทำงานเสริมบ้างหาให้ทั้งทำงานประจำด้วยทำงานเสริมด้วยช่วยกันพยายามทำทุกวิถีทางค่ะช่วยเขา
อืม
นั่นคือหนี้สินที่เกิดจากการที่ผู้หญิงคนนั้นหลอกเขา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปช่วยใช้หนี้ให้ด้วย
ใช่ช่วยเขาวางแผนช่วยอะไรก็คือจนเงินเขาเนี่ยไม่เหลือกินแล้วต้อง
อืม
อืม
มากินจากเงินเดือนเรา
แล้วการพนันล่ะคะเขาหยุดไหม
ใช่ การพนันก็ไม่หยุดค่ะไม่หยุดแต่เขาโกหกเราว่าหยุดตอนนั้นขวัญท้องค่ะขวัญมาจับได้ว่าเขายังติดการพนันอยู่แล้วขวัญก็เสียใจแล้วก็ตอนนี้ก็เลยทำให้แบบเกิดภาวะแท้ง
เอา เนาะ อ๋อ
ในระหว่างที่ขวัญอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็กลับไปบ้าน
อืม
ไปขโมยเล่มทะเบียนรถเอาไปจำ
โอ้ไปจำนำรถ
ใช่
อืม
โอ้โหตายละ
ขวัญก็แบบพอขวัญจับพอออกจากโรงพยาบาลขวัญจับได้ขวัญก็บอกว่าให้ไปหาเงินมาใช้หนี้ให้อะไรเอารถกลับคืนมา
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเลิกกันอะไรไปเพราะว่าอยู่ด้วยไม่ได้หรอกถ้าเป็นคนแบบนี้ก็ไม่มีวันที่จะมีกินไม่มีวันที่จะอะไรเขาก็เลยพยายามไปหาแล้วก็ไปใช้หนี้จนหมด
อืม
บางทีขวัญให้เอาเงินในส่วนของขวัญเนี่ยให้เอาไปใช้หนี้แล้วก็ให้หาเงินให้เขาหาเงินอะมาใช้หนี้ขวัญอีกทีนึง
น้องขวัญพี่ถามหน่อยสิแล้วเขาจะหาเงินด้วยวิธีการไหนคะเขาทำงานไหม
เขาก็ทำงานค่ะตอนนี้ขวัญก็เลยให้เขาไปทำงานแอร์เพิ่มให้ไปเป็นเปิดร้านแอร์เพิ่ม
โดยใช้เงินหนูป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ขวัญช่วยด้วยแล้วก็เงินเดือนเขาด้วยช่วยกัน
อืม
จนตอนเนี้ยก็เริ่มลืมตาอ้าปากได้หนี้สินเขาเริ่มหมดเมื่อต้นเดือนธันวาปีที่แล้วเขาก็
ค่ะค่ะ
มีใหม่อีกมีผู้หญิงมาใหม่อีกมาติดผู้หญิงใหม่อีก
อืม อ้าวนอกใจอีกแล้ว
ซึ่งเป็น ใช่ซึ่งเป็นเด็กห่างกับเขาประมาณ15 ปี
อืม
ไม่แล้วอุตส่าห์ทำกันมาจนกระทั่ง หมดหนี้อ่ะ
อืม
ขวัญก็เลยขนของกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดค่ะแล้วพออยู่ได้ประมาณสักเดือนสองเดือนเขาโทรมา ขอคืนดีเขาจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซึ่งขวัญหย่ากับเขาไปแล้วนะคะตอนแรกแล้วก็มาขอจดทะเบียนสมรสใหม่พอจดเสร็จปุ๊บ มารู้ความจริงที่หลังเราไปเจอโทรศัพท์เขาเจอแชทเขา
ค่ะ
ก็คือเขาไม่ได้มีวี่แววว่าเขาจะเลิกกับผู้หญิงเลยจนถึงทุกวันนี้เราก็เลยไปคุยกับผู้หญิงคุยกับเด็กอะค่ะว่าเป็นอย่างนี้นะเราก็ทะเบียนสมรสให้ดูว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาว่าโดนผู้ชายหลอกเขาบอกว่าเขาจะถอยเขาก็ส่งแชทของผู้ชายให้ดูว่าเขาอะคุยกับผู้ชายแล้วว่าจะถอยจนมารู้ความจริงที่หลังก็คือเขาไปตกลงกันแล้วทำแชทปลอมมาว่าทำเป็นว่าเลิกว่าจะเลิกกันเอามาส่งให้เราดู
โอ้ แถมนะจริงๆเลยขวัญเขาดูพยายามเหลือเกินนะน้อง
อืมๆ ฟังดูเหมือนวิวัฒนาการของเขาครั้งนี้
อืม
จากครั้งที่แล้วที่แบบพอมีคนใหม่แบบเลิกเลิกเลิกไปอยู่กับคนใหม่
ค่ะ
คราวนี้มันดูท่าทีเหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะเก็บไว้ทั้งสองคนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขวัญคิดแบบนั้นค่ะ
แล้วเท่าที่เล่ามาพี่ไม่เห็นมี
อืม
part ไหนที่บอกว่าเขาเป็นพ่อที่ดีเลยอะ พี่รู้สึกว่าเขาหนึ่งขยันก่อหนี้คนเป็นเมียก็อาจช่วยกับล้างหนี้ที่สุดแล้วพอหมดจากอันนึงก็เริ่มเพิ่มอีกแล้วไปหาผู้หญิงคนใหม่เขาดูแลลูกบ้างไหมคะ
เขาก็ ค่ะ เขาก็ส่งเงินให้ค่ะเขาก็ส่งเงินให้ทุกเดือน
แล้วพอไหม
พอค่ะ
แปลว่าหนึ่งเขาก็หาเงินได้ง่ายด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเอาอย่างนี้ค่ะเวลาเลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงอยู่ดูแค่ความเป็นอยู่อะต้องดูแลความเป็นสุขด้วยอะเขาให้ความอบอุ่นกับลูกขนาดไหนสอนลูกทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ใช่ ไม่ค่ะเป็นหน้าที่ขวัญคนเดียวค่ะเขาส่งเงินอย่างเดียวค่ะ
เห็นปะมันไม่ได้แปลว่าเลี้ยงลูกด้วยเงินอย่างเดียวได้นะ
อืม
ขวัญคิดว่าถ้าขวัญอยู่แบบนี้มันก็เหมือนของตายที่รอวันหนึ่งเขากลับมาเมื่อไรก็เจอขวัญ
อืม คือพี่รู้สึกว่าขวัญได้ทำหน้าที่ของเมียที่ดีที่สุดแล้วอะ
ค่ะ
คือเอาจริงๆนะคะต้องบอกผู้ชายคนไหนเจอผู้หญิงอย่างขวัญเนี่ย
โอ้โฮ
คือแบบดีเลิศประเสริฐจริงๆคือให้อภัยก่อนแล้วช่วยเหลือดูแลช่วยแก้ปัญหาทำสารพัดทุกสิ่งอย่างเป็นแม่ที่ดีให้ลูกด้วยเลี้ยงลูกแต่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาอันหนึ่งก็คือพี่รู้สึกว่าแทนที่เขาจะเห็นคุณค่าของเรากับสิ่งดีๆที่เราทำเขากลับเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาทำให้ เขาอยากทำอะไรก็ได้อะค่ะ
ขวัญคิดว่าถ้าเขากลับมาก็คือวันที่เขาหมดตัวเหมือนครั้งที่แล้วแล้วขวัญคิดว่ามันน่าครั้งนี้น่าจะหนักกว่า
แล้วขวัญก็จะไปกอบกู้ชีวิตเขาขึ้นมาเพื่อให้เขามาทรยศอีก
ใช่ เพื่ออะไรเพื่อให้เขาไปทรยศครั้งหน้าต่อไปอย่างเงี้ยเห
อืม
ใช่เพราะขวัญคิดว่า
รอคะ อืม
ถ้าขวัญยังอยู่ต่อคือขวัญต้องเจอสถานการณ์แบบนั้นซ้ำๆ
ขวัญเก็บเงินไว้ให้ตัวเองเก็บเงินไว้ให้ลูกเถอะ
เดิม
อืม
พี่สงสารลูกขวัญนึกออกใช่ไหมคะ
เสียดายจังเสียดายตังค์
เออตังค์ที่เราจะไปทุ่มเทกับเขาเพื่อให้โอกาสเขาอะเราเก็บไว้เป็นอนาคตของลูกดีกว่าเงินทองสมัยนี้มันก็ไม่ได้หาง่ายนะขวัญเนาะเราก็ไม่รู้ว่า
ๆใช่ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิต
ปัญหาคือหนูอะรักอยู่ไง
ค่ะ
อืม
คือจริงๆแค่คำว่ารักคำเดียวนะคะมันจะไม่ฟังเหตุผลใดๆในโลกอะแล้วหนูคิดดูนะหนูเหมือนกับหนูมีความหวังว่าพี่ดูแล้วเด็กไม่เอาหรอกเฮ้ยถ้าเราอยากได้สามีคืนเราน่าจะอยากได้สามีที่มีใจและรักครอบครัวไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่เอาอะ
ใช่
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนด้วยพี่ว่าตอนเนี้ยเลิกสนใจเหอะ จะเป็นผู้หญิงคนไหนก็ตามแต่จะมาหลอกหรือจะมาอะไรพี่ไม่รู้
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วค่ะคนของเราแหละสำคัญที่สุดถ้าคนของเราไม่เล่นด้วยผู้หญิงคนไหนก็เข้ามาทำอะไรเขาไม่ได้
ทุกทางออกมันมีตอนนี้มันมีแค่ว่าพร้อมออกหรือยังและ อันหนึ่งที่มันทำให้เราไม่พร้อมออกคือรักคำเดียวเลย
ใช่ค่ะ
พี่ว่าถ้าขวัญไม่ได้รักตัวเองมากพอก็รักลูกเหอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกอะค่ะเก็บแรงเก็บพลังเก็บเงินเก็บทองเก็บทุกอย่างไว้ ดูแลลูกดีกว่า
นะคะ
นะเป็นกำลังใจให้ขวัญนะคะ
ค่ะ
อยากให้หนูแบบผ่านพ้นทุกอย่างไปให้ได้ มันอาจจะเจ็บปวดบ้างพี่เข้าใจหมดเลยเพราะเรารักเขาแต่ นะชีวิตที่ดีกว่า
ใช่
รอขวัญอยู่
ลองประกอบการพิจารณาก็แล้วกันเพราะพี่รู้แล้วว่าขวัญอาจจะบอกว่าก็ขวัญยังรักแต่รักตัวเองด้วยนะรักลูกด้วยนะ
ค่ะเพราะ
นะเป็นกำลัง
อา
ว่าขวัญตั้งใจแล้วค่ะว่ารอบนี้ก็คือขวัญจะ
ใจให้
move on แล้วก็จะโฟกัสที่ลูกค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
move on แล้วไม่ต้องกลับไปอีกเลยนะ
<chuckles> กลัวเหลือเกิน
ค่ะ
เนาะพี่เป็นห่วง
เออค่ะ
นะ
ค่ะ
นะขวัญขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
เรื่องเล็กแต่เลิกกันใหญ่